สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เฮนโดย้ำขอโฟกัสในการคว้าชัยทีละนัด เรื่อง4แชมป์เอาไว้ก่อน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จอมทัพกัปตันทีมลิเวอร์พูลเผยยังไม่ขอพูดถึงเรื่องการที่นำหงแดงไล่ล่ากว่า4แชมป์ในฤดูกาลนี้ ชี้ขอพุ่งสมาธิไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก ที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลในคืนวันพุธนี้ หงแดงกำลังอยู่ในเส้นทางสร้างประวัติศาสตร์คว้า4แชมป์ได้ในฤดูกาลเดียวใกล้เข้าไปทุกที หลังจากที่พวกเขาได้แชมป์คาราบาวคัพมาเชยชมเป็นใบแรกในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสถานการณ์ในศึกพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ ก็ตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ส่วนรายการ FA คัพก็ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ รอรับแข้งสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่สนามเวมบลีย์ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะหลุดเข้าไป สู่รอบชิงชนะเลิศ เนื่องจากโคจรมาพบกับทัพเยลโล่ซับมารีนที่ดูเหมือนจะเป็นคู่ต่อกรที่เบาที่สุดในบรรดา 4 ทีมในรอบตัดเชือก แต่อย่างไรก็ตามเฮนโดได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ทุกคนในทีมยังคงให้ความสำคัญกับการเก็บชัยชนะในเกมนัดต่อไปที่กำลังจะมาถึงนี้เท่านั้น แม้ว่าจะมีลุ้นในการคว้าแชมป์ได้ในทุกรายการที่ลงแข่งขันก็ตาม มันพิเศษมากๆกับการประสบความสำเร็จของเราในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และการที่กลับมาคืนฟอร์มได้ดีอีกครั้งจากซีซั่นที่แล้ว นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษเหมือนกัน แต่เส้นทางมันยังอีกยาวไกล ผมรู้ดีว่าฟุตบอลนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขนาดไหน ซึ่งเราต้องโฟกัสแบบนี้ต่อไป แรงกระตุ้นของเรานั้นคือการเก็บชัยชนะเท่านั้น เราต้องชนะให้ได้ในทุกๆเกมที่ลงแข่งขัน โดยไม่สำคัญว่าจะต้องเจอกับใคร แต่ต้องโฟกัสกับสิ่งนี้ เราจะไม่ประมาทและจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง มันน่าเบื่ออยู่ก็จริง แต่เราก็ทำสำเร็จมาแล้วในทุกๆซีซั่น และเราก็จะทำมันให้ได้อีกครั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เฮนเดอร์สันกล่าวทิ้งท้าย คล็อปยันประมาทบียาร์เรอัลไม่ได้เด็ดขาด เจอร์เก้น คล็อปยอดเทรนเนอร์ของหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ออกมาประกาศว่าตนและบรรดาแข้งหงแดงไม่มีทางประมาทคู่แข่งอย่างบียาร์เรอัลอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นมีสิทธิ์น้ำตาตกได้เลย The Red Machine มีคิวที่จะปะทะกับเรือดำน้ำสีเหลืองในรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกที่สนามแอนฟิลด์ในวันพุธที่ 27 เมษายนนี้ แม้สื่อจากหลายสำนัก ต่างก็ยกให้หงแดงดูเป็นต่อเหนือกว่าทัพเยลโล่ซับมารีนอยู่หลายช่วงตัว แถมผลงานในลาลิก้าของบียาร์เรอัลก็ไม่เป็นใจนัก โดยในตอนนี้หลังอันดับที่ 7 ของตาราง เสี่ยงต่อการพลาดตั๋วไปเล่นในฟุตบอลรายการยุโรปในฤดูกาลหน้า แต่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น พวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์หักปากกาเซียนได้ถึง 2 ครั้ง 2 คราในรอบน็อกเอาท์ ทั้งการล้มยูเวนตุสยอดทีมจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในรอบ 16 ทีมสุดท้าย และสยบบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลล่าสุดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายมาได้อีกด้วย บางทีมันอาจจะเป็นข้อได้เปรียบของบียาร์เรอัลที่ทั้งยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกประเมินฝีเท้าของพวกเขาต่ำไป แต่มันจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอน พวกเขาต้องการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายเดียวกันกับเราเช่นกัน เรามีการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของบียาร์เรอัลอย่างเหมาะสม ผมให้ความเคารพในตัวของอูไนเอเมรี่และลูกทีมของพวกเขา ผมได้ดูผลงานของพวกเขามาแล้ว และรู้สึกว่า ว้าว มันยอดเยี่ยมน่าประทับใจมากๆ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียด มีวิธีการเพรสซิ่งที่แตกต่าง และตอบสนองต่อผลลัพธ์ที่แตกต่างได้ดีเยี่ยม พวกเขาอยู่ที่ 7 ของลาลิก้าก่อนที่จะเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ในรอบควอเตอร์ไฟนอล พวกเขาลงเล่นกับแอตเลติกบิลเบาและเปลี่ยนนักเตะถึง 11 ตำแหน่ง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าที่สเปนนั้นมีการแข่งขันที่ดุเดือดเข้มข้นมากขนาดไหน ที่นั่นเป็นลีกที่ยากที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่อูไนก็ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีแผนสำหรับการแข่งขันในแต่ละเกมได้เป็นอย่างดี บอสใหญ่แห่งทีมแอนฟิลด์กล่าวปิดท้าย โกเกแลงหวังสร้างเซอร์ไพรส์ล้มหงส์ถึงแอนฟิลด์ ฟรานซิสโกเกแลงกองกลางตัวรับของบียาร์เรอัลตั้งเป้าหวังสร้างเซอร์ไพรส์บุกมาเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลให้ได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันพุธนี้ ทั้งนี้โกเกแรงซึ่งในอดีตเคยค้าแข้งให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลมาก่อน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าเขาไม่ได้มาที่สนามแอนฟิลด์เพื่อซึมซับบรรยากาศอันยอดเยี่ยมแต่อย่างใด แต่เขาต้องการที่จะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลให้ได้ต่างหาก หลังเคยล้มทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกมาได้ก่อนหน้านี้แล้ว มันคงเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าจุดอ่อนของพวกเขาอยู่ตรงไหน พวกเขามีโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ ทั้งสองต่างก็เล่นเกมบุกได้อันตราย และมีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ แถมยังมีฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งที่เล่นได้อย่างกับเป็นกองหน้า นอกจากนี้แล้วพวกเขายังคว้าตัวลุยดิอาร์ตมาร่วมทีมอีกคน เขาเล่นได้เหมือนกับอยู่สโมสรแห่งนี้มายาวนานถึง 5 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องยาก แต่ทีมของพวกเราก็มีแต่ฝ่าด่านอรหันต์ ทั้งผ่านยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกมาได้ พวกเรามีความฝันที่จะเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ให้ได้ ดังนั้นเราจะไม่ไปที่นั่นเพื่อทำตัวเหมือนกับไปเที่ยวที่แอนฟิลด์แน่นอน ดาวเตะชาวเฟรนช์แมน กล่าว ผมเคารพในตัวลิเวอร์พูลในฐานะทีมใหญ่ของยุโรปและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมน่าเชยชมในซีซั่นนี้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะผ่านทีมเล็กๆไปได้แบบง่ายๆหรอกนะ ผมคิดว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรก นั้นมีความสำคัญต่อการเข้ารอบเป็นอย่างมาก เพราะทีมที่ตุนประตูได้มากที่สุดจะได้เปรียบเป็นอย่างมากในเลกที่2 เพราะไม่ต้องกดดันและไม่ต้องพยายามทวงประตูคืนจากที่เสียไป ในเลกแรก ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทาง และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
And I ain't playing games. I